อ่ะข้างไหนก่อน
ใคร มันเป็น
ก็เมื่อคราวที่แล้วมันเป็นไงแล้วตอนนั้นมันก็สลับ
ไม่ได้ถึงไหน
เอออีดอก
ได้ค่ะ
ไปกับ
situation
ไปเลย
ทุกคนเลย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ระหว่างดังกับลีว่า
เพราะว่าลีเหนื่อยกว่า
คุณฉันอยากหาอะไรเก็บเข้าพอร์ตได้สักอัน
นี่ไงกูเลยจะไป
กูเลยจะเป็นเนี่ยเพราะว่าคราวที่แล้วไม่ได้เลือก
แต่อย่างน้อยมันก็เอา
เข้าพอร์ตได้แล้วอย่างแรก
แล้วทีมปีนี้บอกอะไร
อะไร
อะไรแล้วทีมอ่ะ
ปีที่แล้วคืออะไรก็ไม่รู้คือถ้าปีนี้ขออีกที
จับไปไหนนะ
ผีเอง
โอเคกูอาจจะแป๊บนึงจำสิไว้ไหนนะเอาไม่ใช่วันนี้
วันนี้ไง
เราจับวันนี้
เรื่องประกาศตรงไหน
งงอ่ะ
เดี๋ยวรอปื้มมาบอก
พี่ชายตอนแหลวันนี้
เอาเชิญ
กูว่าเราฝากไอแพดมานะ
ได้เลย
ไม่เป็นหรอ
ไม่เอาเกลียด
แล้ว
คือมีการเปลี่ยนมากคือแบบเปลี่ยนเกินอ่ะ
สุดท้ายถ้าพี่เขาตอบมาหาไอ้คุณลงไปด้วยนะคุณตา
เอ๊ะออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ขอแล้วนะ
ไปด้วยไปหาไปด้วยทำไมอ่ะ
ติว
ได้
สรุปไม่มีใครลงเลยเหรอ
ลง
I don't
แทง
ฉันกลัวฉันไม่อยากไป
อ่ะพี่เจียไปไปให้มัน
พี่เขาดูน่ากลัว
ไป
คุณสบายไป
เขา
แค่
เขาแค่
พี่อันนี้บ้านพี่
ที่ไปหลังที่ไปหว่อนแบบ
เขาดึงเหรอ
พี่มินดูหน้าตึงๆแต่ว่า
ที่เล่นบาสอะที่เล่นบาส
มิน
กับโฟกัสอะที่ไม่รู้จักหรอ
ที่เคยจะเป็นประธานให้ของกัน
มีที่ตัวสูงสูงสูงเล่นบาสอะอยู่กับพี่อยู่กับพวกเล่นบาส
หน้าเข้มๆอ่ะ
จะไปเป็นอีกแล้ว
มันอยาก
ได้แล้วเธอ
โอ้ เดี๋ยวเคยเป็น
ไหม
เคยแต่ที่สาขาไม่ได้เข้มขนาดนี้แล้วไม่ได้
You help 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 me help
ฉันอยากเป็น
อ่าหน้าเรา
ตอนนั้นมันเป็นยังไงนะไอ้มาบอกว่าตอนนั้นไม่เห็น
เฮ้ยมันต้อง
กูจะไปโชว์กันชาติของนานเดี๋ยวสรุปโรงเรียนไม่เปิดเพลงให้แล้วกูก็ไปยืนเออ
เออกูเห็นอยู่ว่าหลังอ่ะ
คือทุกคนทำตัวไม่ถูกเลยทั้งลีดทั้งแบบ
แล้วกระแตนด้วยค่ะกระแตนก็ซ้อมมา
แล้วก็สงสารน้องมากน้องหลี เออน้องหลีดคือแบบน้องหลีดคือ
แต่ตึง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 อย่างเงี้ย
จริงๆดำกับหลีมีโชว์พิเศษ
มัน
โรงเรียนแอป
ถ้าเป็นหลีดรวมมันก็แบบมันจะดีกว่านี้
เออเธอดูดิ
เมื่อเช้าเข้าไปเนี่ย
มา อันดับแรกนะมึงต้องยืนขึ้นก่อน
น้องเข้าใหม่มา
อีเซียไม่เก็บให้กูอ่ะ
ชอบจังเลยอ่ะเอ้าอันนี้กูให้กระเป๋าไปแล้วแล้วอันนี้
เขาจะสับกายอย่างนี้
แกจะรีลงไป
มาจากไหน
เขาจะสับกาย
แล้วเมื่อกี้
อันนี้
อย่างนี้แล้ว
ผู้ชาย
ของกู
เตรียม เดี๋ยว
หนอน
โอเค
แป๊บนึงแป๊บนึง
เขาจะสับกาย
ใครจะแงบไหมเนี่ย
แล้ว
ฉัน
เออหลอก
ทำเป็นใช่ไหม
จำไม่ได้แล้วอยากเล่น
เนี่ย
หนึ่ง
ให้หนีแบบ
ฉันได้ เป็นแน่นอน
ตึง สาม
3 4 1 2 3
สี่
เขา
มึงกล้า
มีคนบอกว่าเล่นได้ไม่เกินวันที่20 อ่ะ
โรงเรียนกลางกันไปเพราะโรงเรียนเขาเอาแค่แบบ
เขาเปิด
แค่ตรงเนี้ย
1 2 3 4 1 2
แค่แรกกว่านี้
โอ้
เพราะเดินอันนี้จริงๆมัน
อะไรวะ
นี่ไงยังเดินแบบอยู่
ต้องแข็งแรงมาก มันต้องแบบปึ๊ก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 อ่ะ
1 2 หนึ่งร้านกินข้าวไข่ดาว 2 3 4 1 2 3 4
ไม่ก็ไม่สุด หนึ่ง เอาก็รีดเก่าเนี่ย
ก็มันเป็นมา
เออ
ตรงนี้อ่ะ
โอ้กูจะบ้าไปเลยคุณค่ามีมาก
ว่าไปทุกคน ต้องสับกี่รอบอ่ะก็ต้องนับด้วย
เรื่อยๆเลยอ่ะ
จะไม่จิ้มตากู
ถ้าไม่พร้อมงัดไปเรื่อยๆถ้าแบบ
หุยทำได้ยังไงอ่ะ
แข็งแรงไม่พอก็เรื่อยๆ
ก็คือเขาทำได้อยู่
ไอ้ลีดเลยเด็กๆจริงจังเลยเนาะเลยเห็นแล้วแบบโดนด่านะเห็นแล้วน่าสงสาร
ไม่อยากเป็นเรา
เป็นอีกเอาจริงๆมันเป็นก็
มันยังไม่ทันเริ่มเลย ก็ที่มันไม่รู้มันก็แล้วแต่ความตัดสินใจของมันเราบังคับมันไม่ได้ไงเฮ้ยจะโดนหน้า
เออ มันไม่เป็นไร
ทุกคนช่วยเก็บถือด้วยนะคะ
ไม่มันอยากเป็นแต่คือมันจะดูที่คนคุมว่าถ้าคนคุมมันเป็นห้องเราอ่ะมันก็จะใช้เส้นเข้าเลย
เออก็ดี
ใครอีพิมพ์
ขาอยู่ด้วยนะ
เอ้า
ไอพี่ยังเป็นลีเหรอ
ไม้เป็นดำ
ไม่ใช่เป็นดำ
เฮ้ย
วายแอป
แค่ไรวันนี้
ทดสอบระบบไลฟ์สด
คือลืมแล้วว่ากูทำยังไงบ้าง
มันอย่างนี้
ช่องครูมวลชวนรีวิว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 
นี้ วะ ฉันจำได้เลยตอนที่เขายังไม่เข้าดำอ่ะฉันยังไม่เข้าแล้ว
ตอนเที่ยงวันที่
ฉันโดนอีเพื่อนรัก มันต้องแอนมาก
17 เดือน 6 2024
มากเพราะว่าฉันแบบทำไม่เหมือน แล้วฉันก็แบบทำอย่างเงี้ยจนถึง
ตอนนี้ไลฟ์ไป
แล้ว
5 นาทีกว่า
ต้องทำไปเรื่อยๆแต่ผมไม่รู้ว่าปีนี้เขาจะ
พี่หนึ่งเพลงแบบไหนอ่ะดิ
ปีเล่นระบาด
คัดเหมือนปีที่แล้วป่ะที่แบบว่าเขาจะมีซ้อมท่าแบบนู่นนี่นั่นก่อน
พี่หนึ่ง พี่หนึ่งคุณเพลงแบบไหนอ่ะได้ปะ
อร่อย
มีระบบแบบไหนอ่ะ
อย่างเงี้ย
เฮ้ยอยากทำ
เฮ้ย
อย่างเงี้ยวะ
อะไรอะไรอะไร
มันจะ ยืนบนตัวคน มันจะนั่งอย่างเงี้ย
คนกูเห็นคน react เต็มเลยอ่ะ
ปีมาทอง
อึ๊บ
คน react ที่
ไอ้ยา
คนเนี้ย
เป็นฝรั่งเต็มหมดเลยอ่ะ
จริงมันน่าเสียวเกิน
โอ้มีคนมาดู 2 คนด้วย
เขาเอาพิมพ์ไปเขาไม่เสียว
แข็งแรงกว่านี้
ใครวะเนี่ย
ไหนแล้วไหนอ่ะ
อุ้ย
ก็คือ
ไม่เป็นไร
ไปที่อะไร
ตึงอ่ะหมายถึงว่าแบบ
เออนี่อะไร
ต้องเถอะ
คือแบบคือช่วงนี้มันต้องแบบปึ๊กอย่างเงี้ย
ที่ฉันทำแบบนี้ได้ปะ 2 3 4 1 2 3 4
สวัสดีครับสองคนดู
แอนเอาไว้
ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงคุมมวลหรือเปล่านะฮะ
ไม่โดนหนีเออดี
เฮ้ยนี่ทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
นี่หรอ
กูทำเหมือนเหรอ กูไม่เหมือนนะ
ทำยังไงอ่ะทำอย่างนี้เหรอ
สองตัวตึง
ไม่ถ้าเขาทำไงอ่ะเดี๋ยวอ่ะตอนที่เขา
พักกลางวัน
ปั๊บแล้วอย่างเงี้ย
นั่งเช็ดของเล่นอะไร
มีผมก็ยังไม่ตรง
3 4
ผมเสียวยัง
2 3 4 1 2 3 4 1แต่มันก็ประมาณนี้หรือประมาณนี้กับ
จากการโต ไม่เชื่อ
คือรู้ป่ะตอนนั้นที่กูแบบไปคากีตอนป.5 คือพี่เขาโหดกว่าอีก ป .5 ใช่เขาโหดมากเลยเขาโหดแบบ
แบบ ใช่เพราะว่าช่วงนั้นอ่ะพวก
ตอนเด็กๆ
ช่วงแต่ก่อน
ช่วงกูอ่ะใช่เขาตะโกนด่าเลยเขาบอกว่า
โหดกว่าเยอะเลย
เนี่ยเขาทำใช่ปะ แล้วเขาก็ทำอย่างนี้มึงลองทำแล้วเขาก็
เออเขาทำ
ตะโกน
ใช่
ไปอย่างเงี้ยเออแล้วแบบแล้วเขาก็แบบโหด
อันนี้กูก็โดน
แต่ปี
โหดโหด
พวกมาปีแต่ก่อนไม่ใช่ปีที่แล้วหนักกว่าเยอะ
ใช่โหดมากหนักมาก จะรู้ได้ไง
ปีที่แล้ว เขาก็เล่ากันไง
เออใช่หนักมากคือรุ่นพี่แบบเหมือนพอแบบโชว์ไปไม่นี่เขาร้องไห้ เขาที่หนักมาก
เขาโอ้โหก็มีหวานอ่ะ
เราก็ได้อย่างเงี้ยแค่เนี้ยอันนี้คือฝึกอยู่ แล้วก็เฮ้ย
มา
ไม่
ฟังแต่นายอน
กูลองเป็นเพื่อนกูหน่อยดิถ้ากูแบบ
กูชอบมากเพลงนายอนดีมาก
จริง1 2 3 4 1 2 3 4
ไม่มันก็
คุณนายอน
เป็นเหล็ก
คือไม่ได้เป็นแบบ
ดีเกิน
T800
ผีระเบิด
คือมันจะตัวตรงใช่ป่ะแต่เนี่ย
ตัวโปรด
แต่เราจะแค่
เพลงมันอินเตอร์มากเพลงแบบเป็นเสีย
เนี้ย แค่เนี้ย
ก็มีแค่ไหนเลย
เออให้มันแบบดูแข็งแรงอ่ะให้มันดูแบบล็อกท่าแบบปึ๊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 บอ่ะ
เออแล้วกูกด
ชวบ
นั่นแหละโอ้โหแล้วทำเป็นประมาณ100 กว่ารอบ
ทำได้ไหม
ถ้าแบบไม่แข็งเลยอะไร
อุ้ย
ไม่มีเอวอ่ะ
นี่ทำอย่างนี้ไงอ่ะ
โอ้ยใครกินน้ำหมด
นี่ไง นี่ไง
สวยๆเลยตัวนี้
มา
เฮ้ยทำไป ทำไงวะ
นี่ มึงต้องเต้น emergency อ่ะ
สี่ร้อยแดนสี่อัพ ว้าวคือนายยอนเต้นแล้วมันแบบสร้างง่ายนะว้าวว้าว
เนี่ยกูชอบท่านี้มากเหมือนในนี้มากเหมือน
เท้าเท้า
ไอ้แต่เพลงไม่ไรแต่
สามคนดู เฮ้ยมีคนมาดูคุมมวลด้วยเหรอเนี่ย
ท่าต่อไป เนี่ยท่านี้
อันนี้ผมมวลมาลองทดสอบระบบนะไม่รู้ว่าคนที่ดูอยู่ได้ยินเสียงคุมมวลไหมฮะ
ชอบมาก ดีมาก
ไม่แน่ใจเรื่องเสียงเลย
ยากมาก
ฉีดเป็นป๊อปมาก
นะครับ ดีคุณมวลลองหัดไลฟ์สดดูครับเผื่อแบบว่าเราจะได้ไปของผมกลางคืนหรือไปอะไรเงี้ยจะได้แบบไลฟ์
พี่มา
คือเหี้ย
สดกันดูบ้าง
ตูดคนหรือพุดดิ้ง
เออทำได้ไงวะ
สูตรอีเชอร์แอบ
นี่อัน
นี่
คือมันต้องเด็ด
มีใครยาก
ก็เลยแบบว่าถือโอกาสมาเอา
เอวแล้วมันต้องแบบ
นี่
ลูกๆนะครับมาทำความสะอาดซะเลย
ว้ายว้าย
ไม่ได้เท่าไหร่เท่ากับ
อีเวนต์อะไรวะ
เฮ้ยอันนี้เขาทำได้ไงอ่ะ เพียทำได้ปะ
มันต้องโชว์สัดส่วนด้วย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมึงก็เห
จริงมันต้องโชว์เห็นปะเห็นปะทุก
นี่
มือนเวลากระดกต้องกระดกสูงขึ้นมา
คนโชว์เลย
ห้องอาจจะดังอยู่นะฮะเด็กๆยังอยู่ในห้องอยู่เลย
แล้วไม่เกี่ยว
อ่าดู
เด็กมีเรียนอาร์ตกันเมื่อกี้
นะ
ฮะ
ยังติดลมยังไม่อยากลงไปกินข้าว
เออ
เนี่ย
เด็กๆ
เออเลิศนะ
โอ้ยก็ได้อยู่นะ
เขาทำได้เหรอ
ไหน
ทำได้ไงอ่ะ
นี่ตัวเนี้ยตัวโปรดของคุณหมดสุดในตอนนี้
มึงเต้นเพลงกัน
เข้ามาต้องมีที่ไหน
ลัมโบ้3
พี่เจกีนะอะไรนะ
งานไฮยะทอย
มาโกหกหน่อย
สวัสดี3คนดูนะครับใครเนี่ยมาดูคุมมวลนะครับขอบคุณมากเลย
อินเตอร์มาก
มึงเต้นมาเต้นที่กัน ก็แบบล่อนไป ล่อนไปก็
หนึ่งชอบแบบ
ล่อนไง
เคยได้เลย
ไม่เลย
เดี๋ยววิชาจะกตริม ก่อนทุกวัน
เย้ผู้ชายเป็น เนี่ยกูอยากเต้นอันนี้ได้
เนี่ยคุณมวลว่าเดี๋ยวจะ
อ่ะไม่รู้ใครได้
ทำสีซะหน่อยนะสำหรับลัมโบ้เนี่ยเพื่อนๆเห็นป่ะ
โอ้โหยังเต้นไม่ได้ให้กูต่ออยู่บ้า
แถวๆเนี้ย มวลกะแบบ
นี่อีมาให้ทำได้แน่นอน
เอาสีแบบ เนื้อครีมๆมาแตะๆป้ายๆแถวกางเกงให้มันดูแบบเลอะๆเปอะๆซะหน่อยนึงนะ
นี่ ไหนเอาดิ อีเชอร์อยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวกูวิ่งฝั่ง
โอ้
เยี่ยมมาก
รู้มีพี
เออ
ไลฟ์มา11 นาทีแล้ว อันนี้ครั้งแรกการไลฟ์สดของครูมวลนะไม่รู้เขาทำยังไงกันเดี๋ยวผมจะลองแบบลองทำดู
มึงเต้นแนนซี่กัน
เฮ้ยฉันเต้นในนี้เลยนะกับมือเปล่า
โอ้เจ็บเจ็บ
ไว้
แต่ว่าจะลองไลฟ์กลางคืนดูนะครับไลฟ์กลางคืนลองแบบว่านั่งวาดรูปผีอะไรเงี้ย
ฮะ
อะไรคือ
นั่งวาดรูปผีนั่งคุยเรื่องผีกันเผื่อเพื่อนๆ
แบบ
คุยแดนเซอร์หล่ออ่ะ
คนไหนสนใจมาคุยกันเรื่องผีเรื่องสาง
แต่กูคิดท่าเองนิดนึง
ไหน
ไม่เห็นนะแดนเซอร์นายหล่อมาก
ไหน
คนนี้คนนี้คนนี้เสื้อดำ
โอ้
เย้
กูอยากไปเป็นนั้น
โอ้คนนั้นหล่อมาก
ที่สุกาก็เป็น
คนนั้นหล่อมาก
กองอะไร
มึงเต้นกัน ไหนเต้นไงฝั่งนี้
อะไรดีกว่า
ไอตัวนี้ของเพื่อนเป็นกันปะของผมเนี่ยข้อขาไม่ดีเลยข้อขาเนี่ย งอกแงกมากอ่ะ เนี่ย
ลงได้ปะถ้ามึงลงแบบเนี้ยแฟนด่าปะ
ไม่
ดีอ่ะ ปกติถ้ามึงถ้าแบบคนลงอย่างเงี้ยแฟนด่าเลย แบบทะเลาะเลยอ่ะแต่คน
เห็นมีคนมาดู 3คนที่ดีใจเลยเนี่ย <laughs> อย่างนั้นก็มีคนเข้ามาดูครูมวลเว้ย
เต้นปะเต้นปะ
ไม่อยากนะแต่ว่ามัน
ธนูลัมโบ้
รู้ว่าถูกละ
ได้มันแบบเหนือเป่าไหม
ตอนนี้รู้สึกว่าระเบิดขายกันเละเทะเลยนะตอนนี้สำหรับไฮ
ไว้ให้
เป่า
ลัมโบ้ไฮยาทอยตอนนี้
ดูเป่าตาม
ผมแล้วแบบโอ้ยเสียดาย
เหนือเป่าไม้ไว้ให้จีบ โอ้เต้นคือเราไม่สวย
โอ้
ไม่
เดี๋ยว มนกลับมาอีกรอบนะครับพอดีตอนนี้ในห้องมันวุ่นๆมากเด็กๆเสียงดัง
นะ
เอาไว้
นะครับกลับมาที่นะครับ
ไม่